วันนี้เราก็มาส่งรถราคา แปดแสนถ้วนนะครับ จำนวนเงินการรับรถบอกแล้วจะว้าวมาก สองพัน บาทครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถคันนี้แต่งเต็มขนาดไหน รับรถเพียง สองพัน งวดหมื่นนิดๆนะครับ เดี๋ยวไปเจอกัน ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ รับรถ สองพัน บาท
ครับผม
สองพัน บาทเท่านั้นจริงๆ ชุดแต่งเต็มไหมครับ
ค่ะ
พิเศษสุด
มาดูชุดแต่งกันนะคะ
ๆ พิเศษสุดๆครับผม แต่งจัดเต็ม
มีคำชกหน้าให้ด้วยนะครับ คำชกหน้าให้ไม่ต้องมายกหนักๆแล้วนะ
แต่งจัดเต็ม
เรามีคำชก
รับรถ สองพัน
ครับผม ตัวนี้เป็นชุดแต่ง Forteza ครับ เรามาดูกันเลยนะฮะ ดูส่วนด้านหน้า
ซุ้มล้อด้านข้างสวยงามนะคะ
ครับผม
อ๋อ สติกเกอร์
ภายในหุ้มเบาะหนังมาให้แล้วเรียบร้อย ติดกล้องหน้าเรียบร้อย ก็ถ้า ในเพจสนใจอะไรยังไงนะครับ รับรถ สองพัน เป็นไงครับคุณพ่อ
ก็ดีมากครับ
เดี๋ยวก็มาใกล้ๆคุณพ่อหน่อยเดี๋ยวไม่ได้ยิน ได้ยินอยู่ใช่ไหมโอเคครับผม มีอะไรให้รับใช้ก็ติดต่อโทรหาน้องบอมนะครับ
ครับผม
ขอบคุณที่มอบความไว้วางใจให้พวกเราสามคนนะครับคุณพ่อครับ
ครับ ครับ
วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ท่านไหนสนใจก็ติดต่อทางเพจ หรือว่าตามเบอร์โทรในเพจเลยนะครับ พวกเราสามคนวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
บ๊ายบาย